หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีหัวคุกกี้กับน้ำตาเรา
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
พร้อมแล้วพยักหน้า พร้อมแล้วพยักหน้าด้วย
เรียบร้อยครับจำยอมไปครับเอาไงเอาไง
ฮะ ให้แก้ตัว
โอมให้โอกาสใช่ไหม ให้โอกาสไหม ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบนะครับ
พร้อมแล้วพยักหน้า
เรียบร้อยครับจบครับ
จบแล้ว ให้ตายเถอะโรบิน <laughs> เสร็จโอมสายชิวไปเรียบร้อยอ่ะทีนี้
เดี๋ยวเราไปชมกัน